ถ้าพูดถึงสถานที่ที่มีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ตอนนี้มีอีกหลายสถานที่ที่เราอยากจะพาท่านผู้ชมไปนะครับ ไปสัมผัส กับสิ่งลี้ลับ ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่ง เราจะเป็นการ เช็คจุดที่ว่าจุดไหนนะครับ ที่สายมูเข้าไปแล้วก็พบ ในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามานะครับ ก็อยากจะฝากบอกสายมูว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ผ่านมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้อง ขอให้แวะสถานที่นี้นะครับ รับรองว่า ท่านจะได้สิ่งที่ดีๆกลับไป ถ้าพูดถึงเรื่องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย นะครับ เครื่อง สิ่งเสริมที่เป็นมงคลสิ่งเสริมที่เสริมให้กับตัวเรามีโชคมีลาภเนี่ยนะครับบ้านมนตาเราอยากแนะนำ นะครับอันแรกเนี่ย จะเป็นกำไลของพญานาคที่แกะ จากแร่เขาคึมบางคนก็เรียกกำไลนาคบาศนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม อันนี้ถึงแม้เราจะไม่สวมใส่นะครับเอาไปตั้งเอาไว้ในกิจการร้านค้าเนี่ย จะช่วยให้มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ หรือจะแกะเป็นในเรื่องของสัตวุธแห่งเทพเนี่ยที่เป็นจิตนาคราชเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย นำไปติดตัวติดร้านติดกิจการป้องกัน คนที่คิดไม่ดีนะครับ ที่จะเข้ามาโดยใช้ ในเรื่องของ อาถรรพ์อะไรต่างๆเนี่ยทำให้เรา ติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่สำหรับการติดตัวแล้วเนี่ยผมแนะนำหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดอันนี้แกะจากแร่เขาคึม เราจะได้เห็นการแกะหลวงปู่ทวดตรงนี้เนี่ยนะครับจากคลิปที่เราเคยไปถ่ายทำที่กาญจนบุรีนะครับโดยอาจารย์พันฤดีหรือคุณใบเงินเนี่ยเป็นผู้แกะ ซึ่งในคลิปตรงนั้นเนี่ยนะครับ อาจารย์เขาก็จะบอกเลยว่ากว่าที่เขาจะได้แร่กลับมาเนี่ย เขาต้องเสียเวลาไปหาแร่แล้วกว่าจะมาแปรรูปนะครับมาแกะเป็นเครื่องรางของขลังเนี่ย ทุกอย่างต้องใช้เวลา บางวันหรือบางอาทิตย์หรือบางสัปดาห์เนี่ยขึ้นไปบนเขาไม่ได้อะไรกลับมาเลยเพราะความหายากของแร่เขามันคือเนี่ย มีมากขึ้น แร่ของแท้นะครับ หาได้ยากมากขึ้นเลยทำให้เกิด มีกระบวนการที่เอาแร่ปลอมเอามาผ่านกระบวนการทำสีแล้วบอกเป็นแร่เขาคุมก็มีอันนี้ก็ต้องฝากไปบู ที่ชื่นชอบเนี่ย ให้ระวังด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงแร่เขาคืมแล้วเนี่ย ในปี68เนี่ยบ้านมนตาเราก็ยังแนะนำแร่เขาคืมเพราะว่า เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ โบราณเชื่อว่าเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยนับวันจะหายากนะครับ ถ้าเรามองถึง ธาตุกายสิทธิ์ชนิดอื่นๆเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับอย่าง ข้าวตอกพระร่วง หรือข้าวสารหินเนี่ย ตอนนี้การหาก็หายากมากนะหรือพระธาตุสามร้อยยอดเขาก็ไม่ให้ขุดครับ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแต่เฉพาะคนที่เก็บสะสมหรือคนที่ เก็บเอาไว้เท่านั้นเอง นะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ย แร่ขาวคึมเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันซึ่งเขา ต่อไปความหายากความอะไรเนี่ย ผมก็เชื่อว่าอีกไม่นานก็คง ไม่น่าจะ เหลือ หรือว่าถึงจะเหลือก็เหลือน้อย ตรงนี้ก็อยากจะฝากใส่มือว่าปี 68 บ้านมนตาเนี่ยเราก็ได้ความกรุณานะครับจาก คนใส่แร่ที่เขาเก็บแร่ขาวคึมเนี่ยทำแร่ขาวคึมเนี่ยมาให้ทางบ้านมนตาเรา ทำเป็นเครื่องรางของขลังแล้วก็ออกมาให้ใส่มือบูชาในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงนะครับ อันนี้ก็ขอฝากกันด้วยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมว่า เรามีอะไรที่ มีการ ทำนะครับในปี 68 แต่ที่สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับอยากจะ ขอเสริมตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องขอขอบคุณเนี่ย พันแช่มนะครับ ผู้ค้นพบเขาคืนเนี่ยที่เขา นำแร่ศักดิ์สิทธิ์มาให้ เราในการจัดทำนะครับแล้วก็ หลวงตาอ๋อยนะครับเกจิ แห่ง กาญจนบุรีนะครับแห่งเขาขำคืนเนี่ย ทำการปลุกเสกให้อันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ